กราบสวัสดีครับผมวันวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง The Game Pes นะครับ วันนี้ก็ฮาแลนด์มาแล้วครับ วันนี้ก็จะมาเปิดแพ็ค ยังสตาร์นะครับ ดาวรุ่งที่โชว์ฟอร์มดีนะครับ วันนี้มาในงบ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ไม่เยอะนะครับ ขอฮาแลนด์อย่างเดียวนะครับ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะครับ ที่จะมาเป็นฟีเจอร์นะครับ เดี๋ยวผมขายนักเตะก่อนนะครับ เดี๋ยวนักเตะผมเต็มนะครับ ฮาแลนด์มาแล้วครับ มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าครับ แพ็คนี้เปิดเปิดแบบไม่ไม่อั้นนะครับ เปิดเท่าไหร่ก็ได้นะครับ จนกว่าจะได้ฮาแลนด์นะครับ อันนี้แพ็คบล็อกดอนะครับ บอลดำครับ วันนี้เราจะมาเปิดฮาแลนด์นะครับ นี่ครับฮาแลนด์ ผมอยากได้ฮาแลนด์กับจารอนซันโชนะครับ ฮาแลนด์ฮาแลนด์ มาครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ มาดูกันว่าจะออกง่ายไหมครับฮาแลนด์ อันนี้เพิ่งมาเป็นฟีเจอร์ครั้งแรกนะครับฮาแลนด์ครับ ตันหนึ่งร้อยนะครับ มาครับครั้งแรกครับ จะเป็นใครนะครับ มาที่อังกฤษ ใครเอ่ย โอ้โห เบอร์สาม เอ็น ดี ดี ของเลสเตอร์ป่ะ หรือว่าเซนเตอร์แบ็ก เอ้ย เซนเตอร์แบ็ก ชื่ออะไรคนเนี้ย อายุยังน้อยๆอยู่เลย ได้ของได้เซนเตอร์แบ็กของเลสเตอร์ซิตี้มาแล้วครับ ยังไม่ออกนะครับ ฮาแลนด์ คนนี้ก็อยากได้ครับ ของไบเยิร์นนะครับ มาเป็นบอลดำเลยทีนี้ ครั้งที่สองครับ มาที่ สเปน บาซ่าป่ะ อันฟู หรือว่าเซนเตอร์แบ็ก เบอร์สี่ ไม่ใช่อันฟูแล้ว เซนเตอร์แบ็กละ อืม ใช่ครับ ยังไม่ออกนะครับ ฮาแลนด์ มาครับ ครั้งที่สามครับ เฮ้ย มันมาไม่ไม่ไม่ลงไม่ลงแบบนี้อ่ะ ใครเอ่ย อ้าว ทำไมใส่เสื้อสีเขียวไง เบอร์สิบเจ็ด จาดอน ซานโช อืม โอเคได้ยังไม่มี อันนี้ตันเก้าเก้านะ อืม ใกล้ละ ใกล้ละ อีกนิดนึง มาครับครั้งที่สี่ครับ เอาเหมือนเดิมอีกแล้ว ซ้ำป่ะจาดอนป่ะซันโช เฮ้ยไม่ใช่แล้ว ใครเอ่ยเบอร์ยี่สิบสาม ฮาแลนด์อือหือฮาแลนด์มาแล้ว สี่ร้อยทองพอจบ ไม่ต่อไม่ไปเปิดต่อแล้วเดี๋ยวทองไว้เปิดเนมาดีกว่า ฮาแลนด์มาแล้วครับอือหือได้แล้วฮาแลนด์ ได้เล่นละ ได้เล่นละ เดี๋ยวมาอัพเวลกันกันนะครับ เขาจะอัพทั้งสี่ตัวเลยนะครับ ฮาแลนด์มาแล้วครับฮาแลนด์ อัพเลยครับโอ้ย หมดเยอะนะเนี่ยการ์ดเนี่ย ว่ามันอายุน้อยไงมันเลยอัพอัพเยอะ สี่สิบเอ็ด การ์ดห้าดาวไปสองใบ สี่ดาวไปสองใบ น่าจะไม่พอครับ อืมไม่พออยู่แล้ว เอาสี่ดาว สี่ใบครับ พอไหม อือหือไม่พออีก สามดาวไม่ไม่มีด้วย เอาไปกดอะไรเนี่ย กดขายสวยเลยเนี่ยเปิดใหม่เลยเนี่ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่เอาเอาสี่ดาวเอา น่าจะพออืมโอเคได้ละ ฮาแลนด์ เดี๋ยวจับรีวิวพร้อม จับรีวิวสี่ตัวเลยลงพร้อมกันเลย ดาวรุ่ง จารอนซานโชครับ ไม่พอ อันนี้ก็หนักเหมือนกันนะเนี่ยอายุน้อยใช้ใช้ที่อัพเยอะ อือหือไม่พออีก โอ้โหเยอะเกินเปลืองเกิน อัพเยอะแล้วก็เวลไอ เวลตันเยอะด้วยไง อ้าวไม่พออีก อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวไปรับพวกสามดาว สี่ดาวก่อน โอเคไม่มี เรามาอัพกันต่อนะครับ โอเค ตัวนี้ตันเก้าเจ็ด เซนเตอร์แบ็กของเลสเตอร์ซิตี้ เดี๋ยว มาดูของบาร์ซ่าบ้าง ห้าดาวสองใบ สี่ดาวสองใบ โอเค ตันละ เดี๋ยวซานโช เอาสี่ดาวไปเลยแล้วกัน แล้วกัน โอเค เก้าเก้า มา มีผมมีอัน ผมมีอันทูฟาติแล้วตันร้อยแล้ว ยืนหน้าสามเลย ฮาแลนด์เป็นหน้าเป้า ซ้ายขวาเป็นอันซูกับ จาดอนฮันโช เดี๋ยวหาแผนหน้าสามก่อน โอเค เรามาจัดทีมลงครับ ฮาแลนด์หน้าเป้าเลย ซานโซ อันฟู ฟาติ แล้วก็ตัวที่เปิดได้ นี่ ลงมาให้หมด โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ ผมจะมารีวิวฮาแลนด์ให้ดูนะครับ ว่า จะโหดเหมือนตัวธรรมดาไหม น่าจะโหดแหละ เพราะว่าเป็นฟีเจอร์ครั้งแรก โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม